แพงเอาเลย
กูยัง
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเขาต่ำว่าเสียบว่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงและคน Official นะคะ หามเอามือบังกล้อง อยู่กับแอดมินสุดหล่อนะคะ แอดมินเพชรจ้าสุดหล่อ
นั่งดีๆ
นะพี่
ท้องแห้งเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโนนแพงไหมเนาะ
แมน
อันนี้มีโฟกัสที่ขนมให้หน่อย
นี่
ขนมจากแม่แอม
ขอบคุณขนมจากแม่แอมนะคะหลายเลยนี่ท่าขนมท่าขนม
ไอ้ลิ้นเนี่ยไอ้ลิ้นเนี่ยย่างได้ลูก
คุณแม่แอมนะคะมาหาแม่แอม นี่ อันนี้คือแอดมินเก่า
ไอ้ลิ้นนั่งอยี่น้ำปู
สวัสดีแอดมินเก่า
ฮะ
สวัสดีครับ
เก่า
สวัสดีครับ ไปย่างกุ้งย่างกุ้ง
อยู่กับแอดมินอะไรพ่อ
อยู่กับแอดมินเพชรจ้า
สุดหล่อ แม่แอมอยู่ใส่แม่
ไปย่างกุ้งมาเดี๋ยว
ไปย่างกุ้งไปย่างกุ้งป่ะ
ไปย่างกุ้งไปย่าง
ไปแอดมินย่างเดี๋ยวแพงถือให้ไปเดิน
แล้วพ่อเอิ้นกันเลยกันแล้วสิอาบน้ำ
ก่อนดีวะ
ได้
อุ้ย
แพงก็ใส่
ค่ะ
ฮะ
เสียงค่ะ
ขี่คันค่ะ ไปแอดมินเดินก่อน นี่นะคะบรรยากาศ
นี่กินเขาสองจาน
ว้าที่ลีเตี่ยกินอีหยังเนี่ย
บ่ฮู้แต่กินเบอเลยสองจาน
สองจานเก่งมาก สวัสดีค่ะพ่อแสงระวี สวัสดีค่ะ เป็นแอดมินให้เนี่ย
ปิดก่อนปิดก่อน
ได้
โอเคไปเดิน สวัสดี สวัสดีพ่อต้นกับพ่อแสงระวีกันนะคะ เออ
ครับสวัสดีครับ
แอดมินถือดีๆ โอเคเดินมา ระวังมันเฮียน เป็นอีหยังนะนะ
อย่างนี้กระพริบตานี่กันโอ้ยแอดมิน
เป็นยังอ่ะ
นี่เขาจะ
เป็นยัง
คันทุกโตเลย
เอาพี่ใช่เกือบจะ
เวลาอยู่นิ่งๆมันคัน
ใช่เกือบอีแม่
เกือบหมูใหญ่
เอาเส้น
เกือบหมูใหญ่มีทุกทีว่างหลายเลย
เอาพอ
เกือบหมูใหญ่
คืออันที่บาทเป็น
วันนี้พ่อต้นกับพ่อแสงมานะคะ
บองของฝอย
ถือได้ปะเนี่ยโอเคถือตรงๆสองมือโอเค มาพี่
มือคันดัก
นี่
เป็นยังก่อน
เก่งรถเก่งรถเจ็บห้องนั่นแหละ
จ้า วันนี้ มาถือกล้องไปหาแม่แอม ถือสองมือ
อย่าเพิ่งมันคันดัก
เสียง ไม่ใช่นี่หรอ
โอ้ มันคันดักเนี่ย
แม่สวัสดีจ้า พ่อสวัสดีค่ะ ใส่แม่เอารถยังมา
เป็นไงพี่เจ้า
วันนี้ขอบคุณกุ้งกับปลาหมึกนะคะ แม่แอมซื้อมาฝากลูก
เงี้ยเมื่อไหร่มึงกันนะ
ถือดีๆสองมือ หามเฮ็ด
หมุนเป็นยี่
วันนี้แม่แอมซียูกินขอน้ำป่ะจ้ะ
แป๊บนึงนี่ละ <laughs> เดี๋ยวมันมากลับแล้วจ้ะ
ไปย่างเล่นข้างนอกเขาค่ะพี่
อันนี้
ถือดีๆ เพื่อนสิวินหัว นี่ อันนี้รถแม่แอม เบิ้งเพิ่นมาขายอย่างนั้นน่ะ
ทะเบียน
บอกเลขเตี่ยบอก
ซื้อหวยซื้อหวย2055ซื้อหวย2055โบแมน2550เด้อ200 2055 2055
จ้าอย่าเว้า
เดี๋ยวอ่านมึงจังหวัดใด
จังหวัดอะไรคะแอดมินอ่านออกไหมกรออุงอ
กรุงเทพมหานคร
ถูกต้อง
เนี่ยงอะ
รถผู้ใดนะ
เหมือนพระอาทิตย์เลย แสงเหมือนพระอาทิตย์เลย
รถแม่ดวง
ไป
จ้าสวัสดีครับเร็วๆเรา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาหอดไปงานเลย
มาฮอดโดนแล้วจ้าแม่มาแต่เหมือนเสาร์คุณค่ะ
มื้อหน้า
เอาจากอาทิตย์
มือแอดมินเติงตอนนี้เติมนาทีแล้ว
สี่
ตอนนี้ซีทาย8 นาที
โอเค
ไปทายต่อ
ต่อเอา
จะต้องหัดทำงานแบบนี้แหละมาแทงจ้าง เป็นแอดมินโอเคป่ะ
โอเค
ถือดีๆหามสั้น โอเค
เตาเตาไฟลุกลุกแพงฝากซื้อหวยว่าบอกยังแม่ซื้อหวยน้ำ2055
ยังลูกยัง
สื่อดีดิ
เอาบักลาขึ้นไล่สดส่งบ่ลูกหรือ
โมเมนอัดคลิปถ่ายคลิป
บ่อุ้ย
เขาหาดิ
เนี่ย แอดมิน
แอดมินเพชรจ้าสุดยอด
เบิ้งอีพอให้หนังไปถ่ายใกล้ๆนี่อันนี้คือปุ่มซูมนี่ซูมได้ นี่กดเลข2กดเบิ้งเนี่ยเลข2เนี่ยนะซูม
ได้ไงล่ะ
เห็นเนาะถ่ายกุ้ง
ถ้ากันมามวนกันอยู่นี่มันตั้งแต่ที่ผมลบตัวมาเรียกว่าเลย
นี่นะคะเรามีกุ้งกับอะไรกับปลาหมึกนะนี่เนี่ยอะไรที่ไหนวะไปถ่ายพ่อใหญ่เนี่ย FC อยากเห็นพ่อใหญ่
เอออีซี่เห็น
ถือดีๆสองมือตรงๆหามสั้นหามสั้นเดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ไปสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีครับนะสวัสดีครับตาป๋องนะหนึ่งสองสาม
พ่อใหญ่ถ่ายคลิปเนี่ย
สวัสดีครับเอาพี่จ้าเปล่า
พ่อใหญ่ด้วยพ่อใหญ่สวัสดีดิ
สวัสดีครับ เพชรจ้า
อยู่กับช่องฮักแพงอะจ้ะ
ว้าวนี่ไม่ได้จูเป็นมือกล้องเนาะ
เป็นแอดมินก็ต้องเว้า
ผู้ใดน่ะ
แค่จ้าเป็นแอดมินแค่จ้าต้องหัดเว้า อันนี้นะครับคือตาปอง
อ้าว
เว้า
กินขนมบ่บอกกันเลย
น้องหิว
แบ่งมั่ง
วะ
ขนมเยอะแยะนี่
เอาแอดมินคือจังซี่ กินน้ำนองเตี๋ยผู้ใดบ้านเนี่ย
จ้า
ไหนขอดูใกล้ๆ อันนี้คือตัวอย่างเบบี้คาย
อะไรพี่เนี่ยมาพูดแบบเนี้ย
ของ
ว่าดี
ไม่ใช่ว่าน้ำจุแหม่มันเอียงของไม่ใช่ดอก
สวัสดีโอเลี้ยง
ของหญิง
ตา
แกงหาง ติ๊กติ๊กจ้าโอเลี้ยงจักปีแล้ว
ถามว่าอะไรจ้าบ่หู
โอเลี้ยงก็ต้องได้7 ปีกว่า18 ปี
เป็นอ้ายจ้าอีก
อ้ายบักลา
แต่จ้าเจ็ด
จ้า7 ขวบ
อ้ายโอเลี้ยงมาแต่กรุงเทพมันเลยแต่น้อย
หูแล้ว
เอ็นโจก็อยู่ในท้องแม่แม่มยังบ่ทันมาเห็น ดาวเห็นตะวิน
เอาเรื่องเจ็ดบ่
ไอ้โจได้7อ้ายได้8
เนี่ยอ้าย8 ปีแล้ว
แต่จ้าเจ็ด
เพราะฉะนั้นจ้าเป็นน้อง
บ่สามคนไอจีเฟซบุ๊กจ้า จ้าเป็นคนกลางไอจีบ่แมนไอจีบ่แมนอายกว่าจ้าไอจี6 ขวบจ้า7เฟซอาย
เฟซจักปีไอเฟซ
8
ปิดคลิปให้หน่อยครับ ยกมือน้ำสวัสดี
สวัสดีครับ
คลิปนี้
คลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย